มาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเมนูข้าวผัดกุ้งค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับของเรานะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการผัดข้าวผัดกุ้งนะคะ ไม่ให้แฉะแล้วก็ไม่ให้เละค่ะ ใส่กุ้งของเราลงไปค่ะ กุ้งก็ปริมาณตามใจชอบได้เลยค่ะ พอสุกแล้วนะคะ ก็ตักออกไว้ข้างนอกก่อนค่ะ น้ำมันนะคะเราจะไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราผัดต่อเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ สามฟอง ขยี้นะคะให้ไข่สุกค่ะ พอสุกได้ที่นะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ ที่เด็ดนะคะ อยู่ตรงข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยเป็นข้าวสวยที่เย็นแล้วนะคะ ไม่เอาข้าวสวยร้อนๆหุงใหม่นะคะ แล้วเราก็ขยี้นะคะ ได้เลยค่ะ ก็จะได้สีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ทีนี้นะคะเรามาปรุงรสกันค่ะ ซอสซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดหวาน ตามด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็ตามกุ้งของเรานะคะ ที่เราพักไว้เมื่อกี้นะคะ ทีนี้นะคะก็ผัดคลุกได้เลยค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็โรยต้นหอมค่ะ ปิดท้ายค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ เมนูข้าวผัดนะคะ ผัดแบบไม่แฉะนะคะ แล้วก็ข้าวเรียงเม็ดสวยๆด้วยค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ